สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Innovative Wisdom นะคะ ช่วงเวลาดีๆที่เราจะมาอัปเดตความรู้ทางด้านธุรกิจจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กฤตินี พงษ์ธนเลิศ หรืออาจารย์เกต อาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะในช่วง work from home หลายๆท่านอาจจะเอ่อกำลัง ทำงานอยู่ตอนเช้านะคะ หรือว่าค่อยๆมากลับมาเปิดคลิปนี้ฟังอีกครั้งหนึ่งทางวิทยุหรือทาง YouTube หรือทางเว็บไซต์นะคะ เอ่อวันนี้ค่ะเกดมีเนื้อหา จากหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเป็นหนังสือเล่มล่าสุดของเกดเองนะคะ ชื่อว่า Makoto Marketing หลักสูตรการตลาดแบบจริงใจสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยอยากจะหยิบบางบทมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟัง เล่าสู่กันฟังนะคะ จริงๆเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่เกดพิมพ์กับเว็บไซต์ The Cloud ค่ะ แล้วก็เป็นการรวมเคสของบริษัท ญี่ปุ่นนะคะ ทั้ง ยี่สิบ บริษัทเลยนะคะ มารวมๆกัน แล้วก็มาพิมพ์เป็นเล่มพร้อม exercise ค่ะ จุดประสงค์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เป็นเหมือนตำราการตลาดหนังสือเล่มหนึ่งเลยนะคะ เพื่อที่ว่าให้คุณผู้ฟังอาจจะเป็นผู้ประกอบผู้ประกอบการก็ได้ หรือว่านักการตลาดก็ได้นะคะ ที่กำลังมีสินค้าของตัวเอง หรือว่าฝันอยากจะทำธุรกิจ จะได้เริ่มต้นถูกว่า เอ๊ะ เราควรจะเริ่มทำการตลาดจากไหนนะ ทีนี้ถามว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ทำไมเกดถึงเขียนขึ้นมาและแตกต่างจากหนังสือการตลาดอย่างอื่นยังไง จุดประสงค์จุดเริ่มต้นแรกค่ะ คือเกดอยากจะให้เห็นการตลาดที่ทำให้คนทำมีความสุขได้ ไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านที่ฟังในห้องนี้นะคะ หรือฟังรายการนี้อยู่ รู้สึกยังไงบ้างเวลาที่ทำการตลาด บางท่านที่ชอบการตลาดอาจจะรู้สึกสนุกนะคะ แต่ก็มีบางท่านเหมือนกันที่รู้สึกสับสน ไม่แน่ใจว่าจะทำการตลาดยังไงดี หรือทำแล้วทำไมมันไม่เห็นผลสักทีนะ แล้วก็เครียดนะคะ กับยอดขายกับ เค พี ไอ เป้าหมายที่วัดเรา หนังสือเล่มนี้ค่ะ เกดเลยอยากจะพาทุกท่านมาที่จุดเริ่มต้นของการตลาดที่ถูกต้องว่าหากเราเริ่มที่ถูกจุดนะคะ ทำอย่างไรที่จะทำให้สินค้าของเรา หรือแบรนด์ของเรา หรือบริษัทของเราค่ะ เป็นที่รักของลูกค้าได้นั่นเองนะคะ ก็วันนี้คิดว่าจะนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังทั้งหมด สอง บทด้วยกันนะคะ ก็คือบทที่หนึ่งกับบทที่สามนั่นเอง ในบทที่หนึ่งค่ะ จากหนังสือ Makoto Marketing นี้นะคะ เกดเกริ่นไว้ว่าจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจคืออะไรคุณผู้ฟังคิดว่าการที่เราจะเริ่มทำบริษัทบริษัทหนึ่งค่ะ หรือเริ่มทำธุรกิจหนึ่งควรจะเริ่มจากอะไรดีคะ คนทั่วไปจะมีความฝันเนาะอยากจะเป็นผู้ประกอบการรู้สึกว่ามันเท่ดีมันหล่อดีนะคะแต่จริงๆแล้วค่ะจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดและจะทำให้ธุรกิจของเรายั่งยืนนั้นเราต้องเริ่มจากการแก้ปัญหานั่นเองนะคะจุดเริ่มต้นของธุรกิจคือการแก้ปัญหาเกดจำได้ว่าตอนที่เกดสอนวิชาหลักการตลาดค่ะเอ่อเวลาสอนสอนไปเนี่ยก็จะมีนิสิตบางคนเข้ามาปรึกษานะคะแล้วบ่ายวันหนึ่งก็มีนิสิตชายคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาหาหลังคลาสแล้วก็เล่าเรื่องธุรกิจของเขาให้เกดฟังค่ะ เขาบอกเกดว่าผมขายครองแครงทอดครับครู เกดก็เลยถามเออทำไมล่ะเขาก็จะปรึกษาเรื่องการตลาดนะคะเขาก็บอกว่าพอดีพี่สาวผมทำครองแครงทอดเป็นครับเราก็เลยลองทำขายกันดูผมจะทำยังไงให้ขายได้ตอนนี้มีแค่เพื่อนๆที่มาซื้อเท่านั้นเองนะคะ เกดก็เลยถามไปว่าเออแล้วครองแครงของเราอ่ะดีตรงไหนล่ะ ลูกศิษย์เกดคนนี้ก็บอกว่าอืมก็คง homemade ทำแล้วก็อร่อยมั้งครับ เกดก็เลยถามต่อค่ะว่าแล้วทำไมคนถึงจะไปซื้อครองแครงทอดล่ะทำไมเขาไม่ไปซื้อคางกุ้งทอดหรือขาไก่ขนมอย่างอื่นทานแทนล่ะ เด็กคนนี้ก็จะตอบไม่ค่อยได้นะคะแต่ก็ไล่หาว่าครูว่าทำไมครูไม่ยอมบอกผมสักทีผมควรจะปรับแพคเกจจิ้งหรือปรับชื่อแบรนด์หรือทำยังไงดีนะคะ สิ่งที่ฟังแล้วห่วงก็คือว่าในหัวของนิสิตคนนี้ค่ะมีแต่เรื่องของเจ้าขนมครองแครงทอดมีแต่เรื่องสินค้าที่เขาพยายามจะขายกับลูกค้าเต็มไปหมดเลย แต่ก่อนที่จะตอบว่าเขาควรทำการตลาดอย่างไรดีนั้นเก๋ก็นึกถึงตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งขึ้นมานะคะซึ่งเขาเริ่มต้นทำธุรกิจเหมือนกันเลยค่ะ บริษัทนี้นะคะชื่อว่า Omatsuri Japan เป็นบริษัทที่มี business model ที่ unique มากๆเลยค่ะ Omatsuri เนี่ยในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเทศกาลนะคะ ในเมืองไทยเองเนี่ยเราก็จะมีเทศกาลสำคัญต่างๆเช่นงานลอยกระทงงานเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัยนะคะหรือว่าประเพณีวิ่งควายของเมืองชลนะคะเทศกาลบั้งไฟพญานาคของภาคอีสาน ญี่ปุ่นเองก็มีเทศกาลเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีเป็นจำนวนมากๆด้วยนะคะ ส่วนบริษัทบริษัทนี้ค่ะคำว่าโอมัตสึริเจแปนเนี่ยเขาก็เลยตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยจัด เทศกาลนะคะต่างๆตามเมืองต่างๆนั่นเอง จุดเริ่มต้นของบริษัทนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงเรามาฟังกันนะคะ คุณยูโกะคาโต้ค่ะเป็นผู้หญิงนะคะเขาเป็นเธอเป็นคนที่ชื่นชอบการไปโอมัตสึริมากๆนะคะเธอบอกว่าเวลาไปเที่ยวงานเทศกาลบ่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าสนุกดีตัวเธอเองเนี่ยค่ะ background เป็นดีไซเนอร์นะคะก็มีอาชีพออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้กับบริษัททางด้านอาหารค่ะ ทีนี้วันหนึ่งคุณคาโต้ก็กลับไปที่บ้านเกิดนะคะแล้วพ่อของเธอเนี่ยก็เป็นกรรมการจัดงานเทศกาลประจำเมืองค่ะก็เลยบอกว่าอ้าวลูกยูโกะไหนๆหนูออกแบบเป็นใช่ไหมจ๊ะช่วยไปออกแบบโปสเตอร์และอุปกรณ์ตกแต่งหน่อยนะคะ ทีนี้ปรากฏว่าพอพอยูโกะเข้าไปช่วยค่ะก็ทำให้โปสเตอร์ของงานเนี่ยดู modern ขึ้นแล้วก็ดูน่าดึงดูดมากขึ้นนะคะคนในเมืองรวมถึงกรรมการที่จัดงานเทศกาลเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆเลยก็เลยให้คาโต้เข้าไปช่วยออกแบบโปสเตอร์เอ่ยอุปกรณ์เอ่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เราบ้านเกิดของเธอเนี่ยอย่าลืมเล่าคืออยู่ที่จังหวัดอาโอโมริค่ะ จนปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เกิดเหตุการณ์ภัยสึนามิ ซึ่งภูมิภาคแถบโทคุโดยเฉพาะเอ่อโดยรวมถึงเขตจังหวัดอาโอโมริด้วยนะคะ ก็ได้รับความเสียหาย ทีนี้ชาวเมืองอาโอโมริค่ะ หลังจากนั้นหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเพียงแค่ห้าเดือนเนี่ย ก็ยังตั้งใจที่จะจัดงานเทศกาลอยู่ เกดคิดว่าส่วนหนึ่งคือเป็นเพื่อการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนในเมืองด้วยนะคะ คาโต้เองเนี่ยก็มีโอกาสไปร่วมงานนั้นเช่นเดียวกัน ทีนี้ภาพที่เธอเห็นนะคะ คือเธอเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีใครกล้าไปเขตโทคุหรอกค่ะ ด้วยการเดินทางด้วยการห่วงกัมมันตภาพรังสีนะจำนวนนักท่องเที่ยวก็ลดลงเยอะมากๆเลย แต่ว่าคนในเมืองอาโอโมริเองค่ะ ก็ยังคงร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานนะคะ คนที่ประสบภัยก็ได้มีโอกาสที่จะปลดปล่อยนะคะ แล้วก็มีโอกาสหาความสุขให้กับตัวเองบ้าง เธอเลยรู้สึกว่างานเทศกาลเนี่ยทำให้ผู้คนกลับมามีความสุขแล้วก็มีพลังเนาะ แล้วยิ่งเธอเข้าไปช่วยคุณพ่อทำงานเทศกาลประจำปีต่างๆนะคะ เธอก็เริ่มเห็นปัญหาว่าจริงๆอะค่ะ งานมัตสึริประจำเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ชื่อดังนะคะ ก็จะประสบปัญหาคล้ายๆกันคือขาดคนหนุ่มสาวมาร่วมงานหรือมาร่วมแรงลงแรงบ้าง เงินทุนที่หารวบรวมเงินมาจากคนในเมืองเนี่ยเรี่ยไรเงินมาก็ไม่ค่อยพอ หรือไม่ก็จัดงานแบบเดิมๆทุกปีนะคะ บางงานก็คือมีการแห่ศาลเจ้าไปทั่วเมืองรอบๆเมืองก็มีแค่นั้น ไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษแปลกใหม่เท่าไหร่นะคะ คุณคาโต้ก็เลยรู้สึกว่าจากประสบการณ์ที่เธอเคยช่วยบ้านเกิดมาห้าปีนะคะ เธอก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวฉันจะทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคึกคักด้วยงานเทศกาลให้ได้เลยนะคะ ก็เลยตั้งชื่อบริษัทว่าโอมาซึริเจแปนหรืองานเทศกาลของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เป้าหมายของเธอค่ะ คือเธอเธอตั้งใจที่จะช่วยให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับงานเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นแขกที่เข้าร่วม คนท้องถิ่น บริษัทสปอนเซอร์ มีความสุขนะคะ แขกที่มาเข้าร่วมเนี่ยก็จะสนุกไปกับงานที่เธอ create ขึ้นนะคะ คนในท้องถิ่นแน่นอนสนุกสนานอยู่แล้ว หรือบริษัทสปอนเซอร์เองเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เนี่ย บางบริษัทให้แค่เงิน แต่ว่าไม่ได้ค่าโฆษณา หรือว่าไม่ได้ผลลัพธ์แบรนด์กลับต่อกลับไปนะคะ แต่คุณคาโต้ก็คิดว่า เอ๊ะ จะมีวิธีไหนไหมนะ ที่จะทำให้คนทุกคนนะคะ แบบนี้เนี่ย happy กันหมด เธอก็เลยทำเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับบริษัทที่ปรึกษาที่รับออกแบบอีเวนต์นะคะ อย่างเช่น มีเทศกาลฮาโลวีนที่เมืองนึงค่ะ เดิมเนี่ยทุกปีจะมีผู้เข้าร่วมงานเพียงแค่พันกว่าคนเท่านั้นเอง แต่ว่าคุณคาโต้ก็มาช่วยคิดกิจกรรมนะคะ เช่น ชวนคนมาเดินพาเหรด ชวนให้คนมาเล่นเกม แล้วก็ช่วยโฆษณางานนี้นะคะ ทำให้มีจำนวนผู้เข้าร่วมงานเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบหก เท่าเลย หรือว่าในเขตเมกุโระในเมืองโตเกียวค่ะ ทุกปีเขาก็จะมีงานเทศกาลหนึ่งชื่อว่าเทศกาลปลาซัมมะแห่งเมกุโระนะคะ ซึ่งเมืองเมกุโระเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องปลาซัมมะเลย ซึ่งจะจัดในช่วงเดือนกันยายนนะคะ จุดเด่นของงานนี้เนี่ยค่ะ จุดขายเลยนะคะ คือมีการย่างปลาซัมมะประจำฤดูเนี่ย ให้แขกที่มาร่วมงานเนี่ยได้ทานกันสดๆเลยนะคะ มีนักแสดงตลกมาเล่นให้ชมบ้าง มีกิจกรรมบนเวทีต่างๆบ้างนะคะ แต่ช่วงหลังอะค่ะ ทางผู้จัดงานเนี่ยประสบปัญหาว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเข้มงวดเรื่องความปลอดภัย เวลาจะจัดงานเทศกาลใหญ่แบบนี้เนี่ย ก็ต้องจ้างทีม Security หรือรปภ.เข้ามาช่วยนะคะ ค่าแรงก็สูงมาก เวลาจัดงานเทศกาลทีเนี่ย ทางเมืองก็จะขาดทุนทีนะคะ ทีนี้คาโต้นะคะ ยูโกะ แล้วก็ บริษัทโอมาซึริญี่ปุ่นเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้อย่างไรได้บ้าง อันดับแรกค่ะพวกเธอไปหาบริษัทสปอนเซอร์นะคะบริษัทที่เป็นเอกชน เขาก็พบว่าเออก็มีบางบริษัทนะที่เหมาะสมกับงานย่างปลาแบบนี้มากเลยบริษัทแรกค่ะคือบริษัทที่ชื่อว่านากาทานิเอ็นซึ่งเป็นผู้ผลิตผงโรยข้าวนะคะ เวลาที่เขาผงโรยข้าวรสใหม่มาเนี่ยก็สามารถมาให้คนในงานเทศกาลเนี่ยได้ลองชิม แล้วก็สามารถเก็บแบบสอบถามเพื่อฟัง feedback เสียงของลูกค้าได้เลยนะคะลูกค้าก็ happy ค่ะมาแค่มาเข้าคิวแล้วก็จะได้ข้าวทานฟรีแล้วก็ยอมเสียเวลาตอบแบบสอบถามนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะก็ทำให้ทางบริษัทนากาตานิเอ็นเนี่ยได้รับ Data จากลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็ได้ทำให้คนได้ชิมรสชาติผงโรยข้าวแบบใหม่ด้วยแล้วก็ได้รู้ว่าลูกค้า happy ไม่ happy หรือเปล่าด้วยนะคะซึ่งบริษัทที่ออกเงินเองก็ happy ได้ได้ผลลูกค้านะคะทางเมืองเองก็ดีใจที่ได้เงินสปอนเซอร์จากบริษัทแบบนี้เข้ามาค่ะส่วนผู้มาร่วมงานก็ดีใจได้ทานปลาย่างได้ทานข้าวฟรีนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางโอมาซึริญี่ปุ่นทำเหมือนกันแล้วพอจะทำให้งานแต่ละงานนะคะเริ่มมีชื่อเสียงหรือว่ามีแขกไปร่วมงานมากขึ้น แต่ละเมืองแต่ละเมืองก็มีการ network กันเนาะเขาก็จะมีจะมีการบอกปากต่อปากค่ะว่าเฮ้ยบริษัทโอมาซึริญี่ปุ่นเนี่ยใช้ได้เลยนะลองดูสินะคะแล้วก็เอ่อก็มีคนติดต่อบริษัทโอมาซึริญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะคะจนหลังๆอะค่ะเธอก็เริ่มเจอปัญหาใหม่อีกนะคะนอกจากเข้าไปช่วย create event แล้วเธอก็พบว่ามีอุปกรณ์หลายอย่างที่ทางเมืองไม่ได้อยากซื้อเป็นของตัวเองหรอกเช่นพวกเต็นท์เต็นท์ผ้าใบต่างๆนะคะเธอก็เลยเปิดแพลตฟอร์มเป็นธุรกิจให้เช่าพวกเต็นท์ผ้าใบเพื่อที่ว่าทางเมืองจะได้ไม่ต้องเก็บรักษาอุปกรณ์เหล่านี้แล้วก็ไม่ต้องลงทุน สูงด้วยนะคะซึ่งบริษัทของคุณคาโต้เนี่ยการที่เขาโฟกัสไปที่การจัดงานเทศกาลอย่างเดียวนะคะก็ทำให้ยังไม่ค่อยมีคู่แข่งเข้ามาแข่งในตลาดนี้เท่าไหร่และยิ่งเธอรับลูกค้ามากขึ้นมากขึ้นเธอก็ยิ่งเชี่ยวชาญในเรื่องการออกไอเดียการจัดงานเทศกาลต่างๆมากขึ้นแล้วก็เริ่มสร้างแพลตฟอร์มที่ว่าถ้าเกิดลูกค้าคนไหนหรือใครที่อยากจะไปเที่ยวงานมัตสึริก็ให้มาติดตามจากบริษัทของซาโตได้คาโตได้นะคะซึ่งเธอจะคอยประกาศงานเทศกาลต่างๆเหมือนกัน จากที่เล่าเคสของบริษัทโอมาซึริญี่ปุ่นนี้จำได้ไหมคะว่าเกตบอกท่านว่ายังไงจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจต้องเริ่มจากอะไรนะคะ คำตอบนะคะก็คือเริ่มจากการแก้ปัญหาให้กับคนนั่นเองนะคะการแก้ปัญหากับคนนั่นเองเกดก็เลยกลับไปถามนิสิตของเกดที่ทำคลองแครงทอดขายค่ะว่า เออจริงๆแล้วเนี่ยคลองแครงทอดของเราอ่ะช่วยแก้ปัญหาอะไรกับคนบ้าง หลายๆครั้งนะคะเวลาที่เราตั้งใจจะขายสินค้าเนาะสมมติเกดจะเขียนหนังสือเล่มนึงเกดก็จะคิดว่าจะทำยังไงนะให้คนซื้อหนังสือเรานะคะแต่ในทางกลับกันค่ะเกดอยากชวนท่านคิดว่าสินค้าของเราจะไปช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าบ้าง ถ้าอย่างนั้นเกดชวนคุณผู้ฟังคิดเลยดีกว่าค่ะว่าท่านคิดว่าคลองแครงทอดจะเข้าไปช่วยลูกค้ายังไงบ้างคะ รู้จักขนมครองแครงทอดไหมคะเหมือนเป็นแป้งทอด เอ่อแล้วก็เคลือบด้วยน้ำตาลกับเกลือนะคะก็จะมีรสชาติหวานกรอบเค็มทีเดียว ท่านคิดว่าครองแครงทอดเข้าไปช่วยแก้ปัญหาลูกค้าอย่างไรได้บ้าง อ่านะคะ เกดลองยกตัวอย่างนะคะ เช่น ครองแครงทอดอาจจะเข้าไปช่วยแบบนี้ค่ะ เอ่อ มีครอบครัวหนึ่งอยู่กันหลายรุ่นนะคะ มีทั้งคุณตาคุณยายพ่อแม่แล้วก็ลูกหลานนะคะ คุณแม่เนี่ยไม่สามารถซื้อขนมหลายๆอย่างมาติดบ้านได้ แต่ครองแครงทอดเป็นขนมที่ทั้งคุณตาคุณยายและลูกกินได้อย่างอร่อยๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหากับลูกค้าได้นะคะ ว่าเป็นเป็นขนมที่ทุกคนทุกเจเนอเรชันในบ้านทานได้ หรือปัญหามีอะไรอีกคะ หากเราทานขนมครองแครงทอดนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเวลาเราใช้นิ้วหยิบ มันจะมือเลอะเหนียวมือ เราอาจจะแก้ปัญหาว่าเป็นครองแครงที่มีที่หนีบเข้าไปให้นะคะ ทำให้คนสามารถหยิบคีบครองแครงหรือเอาช้อนตักครองแครงทานได้ง่าย อันนี้ก็อาจจะกลายเป็นไอเดียธุรกิจใหม่ที่ทำครองแครงทอดให้น่าสนใจขึ้นเช่นเดียวกัน หรือ ปัญหาหนึ่งไปให้พ้นจากเรื่องครองแครงทอดนะคะ ปัญหาหนึ่งที่ครองแครงอาจจะเข้าไปช่วยคนได้คือคนปัจจุบันค่ะอาจจะงานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ไอเดียธุรกิจที่เราจะต่อยอดจากการเอาครองแครงเข้าไปช่วยคือทำให้คนเห็นแพคเกจจิ้งแล้วชวนกลับไปคิดถึงในวัยเด็กค่ะ อาจจะทำแพคเกจจิ้งให้มันดูคลาสสิกดูโบราณโบราณหน่อยนะคะทำให้คนรู้สึกว่า เออ เห็นแล้วนึกถึงเรื่องมานีมานะ หรืออยู่กับกงนะคะ หยิบครองแครงทอดทานไปอ่านฉลากด้านหลังไปมีนิยายให้อ่านทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลาย ก็เหมาะกับการเป็นขนมที่ทานระหว่างช่วงพักเวลาทำงานนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะที่เราพยายามคิดหลุดกรอบจากการแค่คิดแค่ว่าครองแครงทอดควรจะหวานควรจะเค็ม ไม่ใช่นะคะ จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจตลอดจนการทำการตลาดที่ดีนั้น คือการคิดว่าเราจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาลูกค้าอย่างไรนั่นเองนะคะ นั่นก็คือบทแรกของหนังสือ Makoto Marketing หรือการตลาดจริงใจสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเอง มาดูบทที่สามนะคะ เกดพยายามเลือกเรื่องที่ท่านฟังแล้วสามารถนำไปคิดหรือว่าไปต่อยอดของธุรกิจตัวเองได้เลยนะคะ ทีนี้คำถามหนึ่งค่ะ ปกติเวลาที่เราจะเริ่มทำธุรกิจนั้นหลายๆท่านมักจะชอบถามว่าทำอะไรขายดีนะ อย่างเวลาเกดไปบรรยายตามงานสัมมนาต่างๆนะคะ ก็จะมีคำถามแบบนี้ประจำเลยค่ะว่าอาจารย์ช่วงโควิดทำธุรกิจอะไรขายดี อาจารย์ช่วงนั้นช่วงนี้ทำธุรกิจอะไรดีอะไรขายได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราคิดแบบนี้ค่ะ เกดเชื่อว่าเราก็คงทำ เอ่อ ข้าวเกรียบลาวาไข่เค็ม เพราะว่าลาวาไข่เค็มฮิต หรือว่าทำชาไข่มุกออกมา เพราะว่าชาไข่มุกกำลังฮิตอยู่นะคะ จริงๆแล้วค่ะ การเริ่มต้นการทำการตลาดนั้นควรจะทำยังไงดีนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกๆท่านเลยค่ะ คือการเริ่มกลับมาถามตัวเองก่อนว่าเรากำลังทำธุรกิจนี้เพื่อช่วยเหลือใคร สร้างประโยชน์อะไรเพื่อใคร ควรจะเป็นคำถามที่ต้องถามก่อนตอบคำถามว่าขายอะไรนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านตอบได้ไหมว่าธุรกิจท่านอยากจะช่วยใครคะ อยากจะสร้างประโยชน์อะไรเพื่อใคร ก่อนที่เราจะขายถามว่าขายอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเคสหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เอ่อเป็นร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่ามิไรโชกุโด แปลภาษาไทยว่าร้านอาหารแห่งอนาคตค่ะ มิไรแปลว่าอนาคต โชกุโดแปลว่าโรงอาหารหรือร้านอาหารนะคะ จริงๆผู้ก่อตั้งเนี่ยค่ะชื่อว่าคุณโคบายชิเซไคนะคะ ทำไมเธอถึงสร้างร้านอาหารร้านนี้ขึ้นมา เธอบอกว่าเธอสร้างมิไรโชกุโดขึ้นมาเนี่ยเพราะอยากให้เป็นสถานที่ที่ต้อนรับทุกคน เป็นสถานที่ที่เหมาะกับทุกคนให้คนมาล้อมวงทานข้าวกันได้ ปกติค่ะลองนึกภาพดูนะคะว่าถ้าเกิดเราจะทำร้านอาหารสักร้านนึงเนี่ยเราก็คงจะคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรขายดีนะลูกค้าจะชอบรสชาติแบบไหนถูกไหมคะแต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะคิดก่อนว่าขายอะไรคือการกลับไปหาคุณค่าของธุรกิจเราค่ะเราทำธุรกิจนี้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับใครเพื่อใคร กรณีของคุณโคบายาชินั้นนะคะเธอก็ค่อยๆตกตะกอนไอเดียธุรกิจนี้ค่ะสมัยม หก นะคะเธอไม่รู้ว่าเธอจะเรียนไปเพื่ออะไรจะเรียนต่อด้านไหนดีนะคะเธอก็เลยออกจากบ้านที่โอซาก้าเนี่ยไปค้นหาคำตอบที่โตเกียวแบกเป้ไปเลยนะคะแล้วก็ไปเดินโตเกียวเผอิญเธอไปนั่งอยู่ที่หน้าสถานีอิเคบุคุโระค่ะเธอก็รู้สึกสับสนในชีวิตแหละแล้วเธอก็รู้สึกเหงามากๆเลยนะว่าการที่เด็กผู้หญิงคนนึงเนาะเด็กม หก ออกเดินทางจากบ้านนั่งรถไฟมาเป็นหลายๆชั่วโมงนะคะมาถึงที่โตเกียวเนี่ย เราก็คิดว่าเออถ้าเกิดมีใครจะหยุดเดินแล้วหันมาคุยกับฉันถ้าเกิดฉันมีใครที่ฉันพอจะปรึกษาเรื่องงานเรื่องอนาคตของฉันได้บ้างก็คงจะดีนะ นะคะหลังจากนั้นไม่กี่วันค่ะคุณโคบายาชิก็หางานพิเศษทำที่โตเกียวสำเร็จนะคะคือคนญี่ปุ่นต้องอธิบายทุกท่านฟังนิดนึงว่าตั้งแต่ม.ปลายค่ะทุกคนก็จะเริ่มทำงานพิเศษกันแล้วเพื่อหาเงินค่าขนมของตัวเองนะคะทีนี้คุณโคบายาชิก็หางานทำที่โตเกียวได้สำเร็จนะคะ วันหนึ่งค่ะมีคนที่ทำงานเนี่ยเขาสั่งข้าวกล่องมานั่งกินด้วยกันตอนเย็นนะคะพอข้าวกล่องมาส่งปุ๊บคนญี่ปุ่นก็จะพูดว่าอิตาดาคิมัสเนาะแปลว่าขอบคุณอาหารมื้อนี้นะคะแล้วก็เปิดกล่องข้าวทานกันอย่างอร่อยๆแล้วคุณโคบายาชิค่ะก็รู้สึกว่าจากเดิมนะที่เราเคยทำงานเอ่อต่างคนต่างทำงานนะคะแต่พอได้เปิดข้าวกล่องเราได้กินข้าวด้วยกันนั่งกินข้าวพร้อมๆกันได้พูดคุยกันเนี่ยมันเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นแล้วก็พิเศษมากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนที่มาจากโอซาก้านะคะจากต่างจังหวัดแบบเธอ เธอก็เริ่มเริ่มอินเรื่องอาหารแล้วนะคะก็เลยเข้าไปทำงานที่เว็บไซต์ที่เป็นชื่อว่า Cookpad ซึ่งรวบรวมสูตรอาหารนะคะซึ่งบริษัท Cookpad นี้เนี่ยเขาก็จะมีห้องครัวขนาดใหญ่ในตู้เย็นก็จะมีคนซื้อวัตถุดิบต่างๆมาเตรียมไว้พนักงานก็สามารถหยิบไปทำอาหารได้นะคะวันหนึ่งคุณโคบาชิเดินเข้ามาในห้องนะคะแล้วก็ทำแกงกะหรี่หม้อใหญ่เลยค่ะเลี้ยงทุกๆคนนะคะเลี้ยงใครก็ได้ เธอก็เขียนบนกระดานแปะไว้เลยว่าเมนูที่ทำนะคือแกงกะหรี่นะใครเข้ามาตักทานได้เลยเธอแกงหม้อใหญ่ไว้ให้เตรียมให้ทุกๆคนนะคะ สิ่งที่ทำให้เธอตกใจก็คือเธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยมีคนมาด้อมด้อมมองๆเนาะไม่ค่อยมีใครกล้าตักทานเท่าไหร่นะคะแต่พอคนนึงเริ่มตักทานปั๊บก็เริ่มมีคนอื่นชวนชวนกันเข้ามานะคะแล้วพนักงานกว่าครึ่งชั้นก็มารวมตัวกันที่นี่คนที่อยู่ต่างแผนกกันไม่เคยคุยกันก็เริ่มเปิดใจกันกล้าคุยกันมากขึ้นนะคะ แล้วนี่ก็เป็น moment อีก moment นึงค่ะที่เธอรู้สึกว่าเออคนเราอ่ะไม่ได้ทานข้าวเพราะว่าแค่มันอร่อยอย่างเดียวแต่ว่าการได้ทานอาหารด้วยกันนะคะมันมีความสุขมากๆเลยเนาะคุณโคบายาชิเองก็เลยฝันอยากสร้างสถานที่ที่ต้อนรับทุกคนค่ะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับทุกคนให้ทุกคนมารวมตัวกันโดยมีอาหารเป็นจุดเชื่อมนะคะ เธอก็เลยสร้างร้านอาหารที่ชื่อว่ามิราโชกุโดขึ้นมาซึ่งตัวร้านนะคะก็จะออกแบบเป็นเหมือนให้อารมณ์นึกถึงอารมณ์บาร์เทนเดอร์นะคะเธอก็อยู่ตรงกลางแล้วก็มีโต๊ะไม้ล้อมรอบนะคะแล้วคนก็ใครก็ได้สามารถมานั่งได้เธอก็จะสามารถบริการให้ลูกค้าได้สามร้อยหกสิบองศาเลยแล้วที่นี่ค่ะก็มีกฎอย่างหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะคะคือว่า ถ้าเกิดใครเอาขนมเอาเหล้าเอาสาเกเข้ามาเนี่ยเอาเข้ามาได้นะปกติร้านอาหารอื่นในญี่ปุ่นจะห้ามนะคะแต่ร้านนี้บอกเอาเข้ามาได้แต่ว่าให้แบ่งให้กับคนอื่นๆในร้านด้วยนะเพราะคนอื่นๆก็น่าจะอยากทานเหมือนกัน แล้วความน่ารักที่เกิดขึ้นคือลูกค้าก็จะเอาขนมเข้ามาแบ่งกันทานคนไม่รู้จักกันก็พูดคุยกันเช่นขนมนี้คือขนมอะไรเหรอคะมาจากที่ไหนแล้วคุณทำงานที่ไหนล่ะก็เริ่มมีการกล้าพูดคุยกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ การที่เธอคอยอยู่ตรงกลางค่ะแล้วคอยเชื่อมลูกค้าเข้าด้วยกันเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเองก็กล้าพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเออร้านอาหารร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่อบอุ่นนะคะแม้ว่าจะมีที่นั่งเล็กๆเพียงแค่สิบสองตัวเท่านั้นเองนะคะสิบสองที่นั่งเท่านั้นเองแต่เธอก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกอบอุ่นได้นะคะ นอกจากนี้การแจก คูปองส่วนลดเนาะก็มีความเก๋เหมือนกันนะคะอันนี้เล่าเป็นกิมมิคเล็กๆแล้วก็แล้วกันคุณโคบาชิค่ะถ้าเกิดสมมติเราไปทานครั้งแรกปั๊บเขาเขาพอทานข้าวเสร็จปั๊บนะคะเธอก็จะแจกคูปองส่วนลดนะคะทีนี้บัตรลดของร้านอื่นอาจจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวหรือมีวันหมดอายุนะคะแต่ว่าสำหรับร้านมิราโชกุโดนั้นเนี่ย บัตรลดเล็กๆนะคะมูลค่าหนึ่งร้อยเยนเขาบอกว่าใช้ไปได้เลยตลอดชีวิต ถ้าเกิดพาเพื่อนมาเนี่ยเพื่อนที่มากับเราก็จะได้รับส่วนลดไปด้วยจะพามากี่คนก็ได้นะคะถามว่าทำไมคุณโคบายาชิถึงตัดสินใจเริ่มทำไอเดียแบบนี้เธอบอกว่าจริงๆแล้วฉันคิดว่ามันเป็นเสน่ห์นะหากเรามีร้านอาหารที่อยากชวนเพื่อนไปหรืออยากบอกคนอื่นต่อคูปองเล็กๆใบนี้แหละก็จะเป็นสื่อกลางสื่อกลางที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยชวนกันมาที่นี่นึกภาพนะคะเราชวนคนไปเฮ้ยไปร้านมิไรโชกุโดไหมร้านนี้อบอุ่นดีนะแล้วเรามีคูปองส่วนลดด้วยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถชวนเพื่อนมาได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมิไรโชกุโดหรือร้านอาหารในอนาคตก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่ทำให้ผู้คนได้เข้ามาพูดคุยกันทานอาหารอร่อยๆด้วยกันนะคะแล้วก็ได้แบ่งขนมกันบ้างแบ่งเหล้าสาเกทานกันบ้างแล้วทำให้คนได้กล้าเปิดใจแล้วก็คุยกันมากขึ้น ลองนึกภาพสิคะเมืองใหญ่อย่างโตเกียวจะมีคนเหงาๆคนโดดเดี่ยวเท่าไหร่แต่ร้านมิไรโชกุโดนี่แหละก็เป็นร้านที่ตั้งใจจะช่วยใครคะช่วยคนในเมืองสร้างประโยชน์อะไรคะทำให้คนได้มีพื้นที่ที่อบอุ่นแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเวลาที่เราทำธุรกิจนะคะเราลองคิดดูนะคะว่า หากเราคิดแค่ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ ให้ร้านเราฮิต ทำยังไงดีนะ ให้ร้านเราขายดีนะคะ เราก็จะไปมองร้านอื่นที่ประสบความสำเร็จแหละ เช่น ร้านนี้ทำชาขนมไข่มุก ทำไข่มุกเป็นสีสีงั้นเราทำไข่มุกทำไข่มุกเป็นสีสีบ้าง แต่ไอเดียเราก็คงจะไม่ยูนิคเลยค่ะ คงจะไม่ได้เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเกดแนะนำว่าก่อนที่จะถามว่าเราควรจะขายอะไร หรือทำการตลาดด้วยเครื่องมือแบบไหน โพสต์ Facebook ยังไงดี คำถามสำคัญมากที่ต้องตอบให้ได้นะคะ คือเราอยากจะช่วยเหลือใครเหรอคะ ช่วยยังไง หรือถ้าเกิดพูดเป็นภาษาที่ formal นิดนึงเนาะ เราอยากจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับใคร อย่างกรณีคุณโคบายาชิกับร้านมิไรโชกุโดนะคะ เธอต้องการทำให้ร้านนี้เป็นพื้นที่ที่สร้างบทสนทนา และทำให้ผู้คนไม่รู้สึกโดดเดี่ยว สำหรับใคร สำหรับคนที่แอบเหงา เวลาที่ต้องทานข้าวเงียบๆคนเดียว และใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่นั่นเองนะคะ และเกดเชื่อว่าจุดนี้ล่ะค่ะที่จะทำให้ท่านมีความสุขในการทำการตลาด ทำไมอะคะ เพราะว่าเกดเชื่อว่าคนแต่ละคนค่ะก็จะมีมุมมองต่างกันเนาะ เช่น ถ้าบอกคิดเรื่องร้านอาหารให้ช่วยเหลือใครเหรอ บางท่านอาจจะบอกว่าอยากจะช่วยคนไทยสุขภาพดีขึ้น ทานอาหารที่ปลอดภัย ผักสดนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าเราอยากจะช่วยคนที่ไม่ค่อยมีกำลังซื้อ โดยการทำข้าวแกงราคา ยี่สิบบาท ให้กับผู้คนดีไหม บางท่านอาจจะบอกว่าเราอยากจะช่วยคนที่ต้องการประสบการณ์การทานอาหารที่จะประทับใจตราตรึงไปตลอดชีวิต และสร้างค่ำคืนนั้นให้พิเศษ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำร้านอาหารแนว Fine Dining สังเกตดีๆนะคะว่าพวกเราแต่ละคนก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันในการเห็นปัญหาและมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหา ก่อนจะดูว่าตลาดต้องการอะไร ตลาดคิดอะไร อยากแนะนำให้ท่านกลับมาฟังเสียงหัวใจของเราเองค่ะ ว่าเราอยากจะช่วยเหลือใคร เราอินกับปัญหาแบบไหน และลองตัดสินใจทำธุรกิจจากตรงนั้น จากเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ มันจะทำให้ธุรกิจของเรานั้นสะท้อนความเป็นตัวของตัวเราค่ะ แล้วก็จะยูนิคมากกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยตอนที่เกดเขียนหนังสือเรื่อง Makoto Marketing ก็เป็นเหมือนกัน เกดจะเห็นหนังสือการตลาดเขียนแชร์เทคนิคต่างๆค่อนข้างเยอะนะคะ แต่หนังสือเล่มนี้เกดเชื่อว่า มันมาจากความเชื่อเกดค่ะ เกดเชื่อว่าการตลาดที่ดีเนี่ยต้องมาจากหัวใจ ต้องมาจากความใส่ใจ ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ก็เลยกลายมาเป็นหนังสือเล่มนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นลองเริ่มทำธุรกิจหรือเริ่มคิดไอเดียว่าเราอยากจะช่วยเหลือใคร เราอินกับปัญหาแบบไหน สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มีสองบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้มาฝากทุกๆท่าน หนึ่งคือ จุดเริ่มต้นของธุรกิจคือการแก้ไขปัญหา และสองค่ะ เมื่อจะเริ่มทำการตลาดแล้ว เราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า เราอยากจะช่วยเหลือใครเพื่อใครนะคะ เพื่ออะไรอย่างไร เราอยากจะสร้างประโยชน์อะไรเพื่อใครนะคะ ก่อนที่จะมัวแต่มุ่งถามว่าฉันจะขายอะไรดีทำผลิตภัณฑ์ยังไงดี ตอบตัวเองก็ให้ได้ก่อนนะ ว่าอยากให้ใครมีความสุขอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็สองบทสั้นๆนะคะจากหนังสือ Makoto Marketing หลักสูตรการตลาดแบบจริงใจสไตล์ญี่ปุ่นค่ะก็นำมาฝากนะคะทุกๆท่านเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเอ่อตอนหน้ายังไม่แน่ใจว่าจะเล่าเรื่อง Makoto Marketing ต่อดีไหมก็เดี๋ยวขอดูอาทิตย์หน้าอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเนื้อหาจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขสนุกกับการเรียนการตลาดค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอาจารย์ดรกฤตินี พงษ์ธนเลิศขอลาไปก่อนนะคะขอให้เป็นวันศุกร์ที่มีความสุขสำหรับทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ